วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
จะมา
มาทำอะไรครับ
ไถสเก็ตบอร์ดรอบโรงพยาบาล
ว้ายทำได้ไหม
ได้
เร็วเลยไหม
เมื่อกี้ฝึกมาอย่างดีเลยอ่ะ
แล้วฮะ ชวนชวนเพื่อนๆมาเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อยเลยสเก็ตบอร์ดมันดียังไง
มันทำมันทำให้
ให้อะไร
อะไรก็ไม่รู้ปะหายไปเถอะ
แล้วเราปกป้องฝึกนานไหม
ตั้งแต่ห้าขวบ
ห้าขวบแล้วครับตอนนี้โอเคยัง ที่แท็กได้ โอ้กูดไหนเลยโอ้โห เอาเลยไหม
ไป
เป้าหมายที่ไหนเป้าหมาย
เป้าหมายคือ
ข้างบนนะ
เป้าหมายคือ
นู่นเลยอะ
บ้าน
เป้าหมายของบ้านไปเลยพร้อมไหม
ไป
ไปเลยไป
สามสองหนึ่งไป
ไปเลยหนูก็ไปดิข้างถ่ายข้างหลังนี่ โอเคอ่ะไม่นวลขึ้น โอเค
ไปก่อน
ไปเลยไปก่อนเลยไปตัวไปถ่ายไง ไปลงไป
ไป
โอ้โห อ่ะไม่นวดข้ามไป
แล้วแล้วเมื่อกี้ผมก็ก็เองเองตัวแบบนี้ด้วย
ไม่นวดข้ามไป
เมื่อกี้ผมก็เองตัวแบบนี้ด้วยอ่ะ
ฮะ
เต้
ไอ้มันอีกไหมไอ้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยไป โอเคไปเลย แจ๋วไปเลย Good.
แต่ต้องถึงไม่น่าได้ก็
ต้องฝึก
แล้วถ้ามันปันปันล่ะจะได้ไหม
อาจจะได้ไม่ใช่เขาฝึกมานะ
ฮะ
ถ้าเขาฝึกมาไปเร็ว
แล้วว่าต้องเองตัวเลยนะพ่อ พ่อพ่อครับเองตัวแล้วก็ทำทำยังไงอีกไหมแล้วก็ขามาไว้ตรงนี้ด้วย
อ๋อ กดให้มันเลี้ยวใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่ เผื่อเผื่อเวลาเราล้มน่ะเราแค่กดกดมันไปแล้วมันจะเลี้ยวแบบนี้เอง
อือฮึ โอเคไปเร็วแสงจะหมดแล้วนี่ไป
ฮะ
ไปแสงจะหมดแล้วเร็วรีบรีบรีบเลยไป
ไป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  พ่อพ่ออันนี้คือเรือเก็บอะไรอ่ะ พ่อครับอันนี้คือเรือเก็บอะไรอ่ะ
เก็บเอาไว้เก็บผักเก็บ วัชพืชบนน้ำ
แล้วเราสามารถขับขับเรือแล้วถ้าเราพายเร็วแล้วก็
เดี๋ยวมันก็ไปเร็วสิครับ
เวลามาเนี่ยว่าเมื่อละเมื่อ
ไปเลยห้ามหยุด ถ่ายไปเรื่อยไป
ทำไมพ่อไม่หยุดหรอ มันลงมา มันมาอ่ะ
ไปถึงบ้านแล้วยังนึกถึงบ้านแล้วยังถึงเป้าหมายเลยไปเร็วนิดเดียว อีกนิดเดียวถึงบ้านเราเนี่ยเร็วๆ
จะมาตอนไหน
กำลังมานี่ลูกแวะซื้อบะหมี่อยู่ ถึงบ้านยังให้ถึงบ้านเร็ว
เย้ถึงบ้านแล้ว
เย้
บ๊ายบาย
ปืดปืด